สบายดีมาพบก,กับนีนาในรายการโซกไซอยากให้หู้ซึ่งมือนี่นีนาจะพาทุกท่านไปหูจักกับพยาธิออฟฟิซินโดมนั่นเองว่าพยาธิออฟฟิซินโดมนั่นเป็นเนว้อใดและมีวิธีป้องกันเนว้อใดเดี๋ยวเราจะมีทางท่านหมอเพลินมาแนะนําข้อมูลดีๆเกี่ยวกับพยาธิออฟฟิซินโดมนั่นเป็นเนว้อใดสามารถไปติดตามพวกเราได้สบายดี ข้าพระเจ้าสื่อทันหมอผัดเกิงสนเนาะที่ว่าเป็นพนักง,งานบำนาญแล้วมาเป็นที่ปรึกษาอยู่บริษัทสุกใสประกันภัยเนาะแต่ที่ว่าเหตุเบียกพผ่านมากเป็นทันหมอปินปัวโดยเฉพาะเบียงานสุขเสริญเป็นผัวนวยการหงหมอเมไ่ได้เกิดไม่เนาะซึ่งว่ามือนี่มาเบาเรื่องคำถามเกี่ยวกับชวนใไงจะถามมาพญาตออฟฟิศซินโดรมเนาะ ออฟฟิศซินโดรมซึงมากคนส่วนใหญ่ของเขามักบอกว่าภัยยาของการเนาะอันนี้เทจริงมันโมเมนต์ภัยยาออฟฟิศซินโดรมมันหมายถึงหมวดอาการที่บอกม่านี้มันมีคืออันที่นึ่งสคัญที่สุดก็เป็นการเจ็บหลังเจ็บเอวปวดต๊ดโตเนาะที่สองมากก็หมายก็บอกอาจจะมีขาบวมเส้นเลือดขอดที่สามมากก็เป็นว่าเรื่องสายตาอาจจะเสียสายตาหรือว่าสายตาสั่นต่างอันนี้เป็นว่าพัวพันถึง หมวดอาการของของการเนะาะสาเหตุต้นตอที่ว่าเกิดหมวดอาการนี่มันอันนึงมาจากวัฏา,าที่เขาอยู่เหตุเบียกเนาะเช่นว่าเขานังใส่เวลาโดนลหนาลายสมองเพรมือนึงเขาเวียกหลายสมองนี่แล้วบเดยเปลี่ยนทาบดเลยเปลี่ยนอธิยาบทตต่างๆอันที่สองเขากา็พักพันทั้วงว่าเขา ใส่โดยปัจจุบันในใส่คอมพิวเตอร์ได้เนาะเขาจะสายตาเขาจะจ้องจึงอยู่วันเดียวสนันวันจะทาให้สายตาเขามีปัญหาเนาะจะเสียสายตาเนาะอันที่อันหนึ่งอีกสําคัญที่สุดแต่เมนว่าโดยเฉพาะเน่ยขาเนาะมันจะบวมเนั่นเพราะว่าพกเขานั่งโดนเนี่ยเลือดมันจะแดนบอดีสนันมันจะมีอาการบวมขาหรือว่าถ้าเส้นเลือดท้งบอดีมันจะมีเส้นเลือดขอดตัวนี้เม่นว่า สาเหตุมันหมายความว่าต้นตอมันเกิดมาจากสามรอบเจ้ากับอกผู้หมวดใดเนาะกลุ่มพวกกุ่มคนไหนที่มักเป็นนี้สนั่นเนี่ยเาอยากบอกบอกผู้ที่ว่าเหตุเบี่ยงอยู่หองการโดนโดนโดยเฉพาะตั้งแต่หนุ่มสาวเนี่ยกันเนาะเขาเหตุเบี่ยงมือหนึ่งลายสมองกหลายปีเนาะมันสะสมแต่ว่าตัวมันจะมีปัญหาหลายกหมู่นี่มันพวกอายุสูง กายสี่สิบปลายขึ้นไปจะมีจะมีปัญหาเพราะว่าต่างๆเมื่อก็เปลี่ยนแปลงเนาะอันซองมากกป็นพวกที่ว่าพวกตุ้ยเนาะพวกมีความอ้วนจะมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าเส้นเลือดจะขอดต่างเนาะอันนี้เม,ม,ม,นมน็นความคุมมวลอาการมากกว่าคุมคนเนี่ยจะเป็นเบสทุกกลุ่มแต่ว่าพวกช่วง,งอายุจะเป็นจะมีความเสี่ยงสูงกว่า ันนี้สาคัญที่สุดเนาะเขาจะป้องกันแนวใดเพื่อว่า่ให้เป็นมีหมวดอาการต่างๆอย่างนี้อันที่หนึ่งว่าเป็นว่าการเปลี่ยนท่าเขานังร้นเขาตรงไหนเปลี่ยนท่าโดยเฉพาะหนึ่งส่งมโอ้นี่นะเขาจะตรงในลุกเดินหรือย่างเพื่อว่าใหา้การหมุนเวียนของเลือดต่างๆเขานี่มันผ่อนคลายเนาะสายตาเขากับผ่อนคลายเนาะอันที่สองมานี่สาคัญที่สุดนี่นะเวลาเขา เดินเขากะเห็ดแอบกายไปนับหน,น่อยหนึ่งเนาะส่วนน้ายอยู่บางออฟฟิศกะหอดมงกุเขาจะมีเบรกเนาะในเห็ดกายเนี่ยต่างๆอันนั้นเหม็นอันนึงที่ว่าป้องกันเนาะสันัน่นอากาศป้องกันที่สําคัญที่สุดก็ต้องมีแปดให้เป็นนิสัยสําคัญต้องเปลี่ยนทาหน้ากระลุกชั่วโมงหนึ่งจะต้องในในลุกยางต่างๆเนาะเพื่อว่าให้การใเนเวรนเนี่ยการากากบบรักษากรบบาดใหญ่เย็นอย่างหลายมีแต่ว่าเท่าปฏิบัติให้เป็นนิสัยเท่า บ้างเนียสัตอันนี้มันสําคัญเนาะฉะนั้นนี่อยากให้ทั้งพวกทุนการองารเนาะวต้องตกใจว่าเป็นพญาิที่หายแหง้งอันนี้เป็นพญาิที่ป้องกันได้ด้วยง่ายๆเปลี่ยนท่าที่แต่การลุกยางแอบแอบกายน้อยหนึ่งออกกําลังกายน้อยหนึ่งเนาะอย่างหอ,หอมหรือว่าแอบแบบไก่อันนั้นเขาเอินไป้ยังกกยกรรมบอเหตุต่างๆเผื่อ,อปฏิบัติตนเนาะอันนี้เป็นวิธีป้องกันเขาเนาะอันวอด้เมียนได้เนาะไหน แต่ว่าหาัวเข่าบริบบบเพราฟันกับอาหารการกินอันนั้นมันไม่เป็นเจ้าบอกอันเรื่องอื่นอีกไปต่อไปเนาะอันนี้มันง่ายๆในการป้องกันสรุปรวมแล้วเนาะหมวดอาการของการเกิดมาออฟฟิศซินโดรมนี้มันเป็นร่วมหมดอาการที่ว่าคนเฮาเนาะเหตุเบียกอยู่ของการใส่เวลาโดนอธิซอว์มาเรื่องอริยบทเข้าต่างๆเนาะที่ว่าพวกเฮาโมเปลี่ยนแปลงท่าทีต่างๆ สนั่นหมวดอาการมันจะเกิดขึ้นคือเบาเนี่ยอันที่หนึ่งมาจะเจ็บหลังเจ็บเอวอันที่สองกับมันว่าบางกะค้าบวมด้วยเ้นเดืดอดคออันที่สามสายตาสนัดนนี่ทามาเข้าเปลี่ยนอธิญบทเปลี่ยนทาต่างเนาะอันนี้เป็นวิธีป้องกันที่ดีแต่ไหนสนัดนเนี่ยทุกชั่วโมงเขาต้องเปลี่ยนทาตะกันยางออกฝึกกายน้อยนึงเนาะหลังลจากมาเหตุเบียกต่อผักพรเนี่ยผักพรทางทางกายเวลานั้น เลือดการหมุนเวียนเขาจะดีเวลาเขาหยาบเนาะซองมาสายตาเขาจะได้พักผ่อนจากคอมพิวเตอร์จับแสงต่างๆอันนี้เป็นอันง่ายๆที่พวกเขาควรเห็ดแต่กับขวรเห็ดได้มันมันบ่อในมันอันหนุนหยาบเท่าไรเนาะแต่ว่าถ้าว่าเขาวงบอ่อนะี่ยถ้ามีการปิดปัวจะได้ไปพบแพดสัพพอทางเซนเดือดมีการเสื่อมทั้งหลังบอเขาต้องไปพบปวกอันนั้นพบแพดสัพพ,สพอ ตาจะผูกเพดสะโพกและก็เส้นเดือดคอดจะไปผูกเสือกเพสะโพกอันนี้มันเป็นพ้นสะท้อนจากมาเฮาโมหักษาการป้องกันง่ายๆนะสถะนีเนาะสั้นนี้เนาะในโอกาสนานี้เนาะทางพวกเข้าเจ้าได้มีอยังกับพวกพันธามอแนะการที่ได้เบาเรื่องพญาิยอื่นที่ว่าเกี่ยวพันกับเบียกงานที่ว่ากันหักษาโดยเฉพาะเบาเรื่องการป้องกันการหักษาพญานิยต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนาะสัานนี้มอนี่ขอขอบใจเนาะ และนั่นก็เป็นความหู้ดีๆที่ทางท่านหมอเพิินได้มาแนะนำให้เขาได้หู้จักกับพญ,ญาติของออฟฟิศซินโดนนั่นเองสำหรับอีพีต่อไปพวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอย่างนั้นสามารถติดตามพวกเขาได้ที่รายการโซกไซอย่างหู้้ที่ซองทาง Facebook YouTube ของโซกไซลาวชชแนลนั่นเองสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี